สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 4 ธันวาคม 2568 ครับทุกคน ตื่นมาวันนี้หลายคนน่าจะเปิดจอแล้วเห็นเหมือนกันว่าหน้าจอกราฟ เขียวทั้งหุ้น เขียวทั้งบิตคอยน์แทบทั้งกระดานครับ คำถามที่เด้งขึ้นมาในหัวเม่าปีกอ่อน คนมีหนี้และคนทำธุรกิจเล็กก็คือ นี่มันจะเป็นบูลรันแล้วหรือยัง หรือแค่รอบให้เราไปไล่ราคาติดดอยเพิ่มอีกหนึ่งชุดกันแน่ วันนี้ห้องคิดใหญ่เลยอยากชวนทุกคนมาดูภาพใหญ่แบบไม่มโนกันสักหน่อยครับว่า ตอนนี้ทั้งหุ้นโลกทั้งคริปโต จริง ๆ แล้วกำลังบอกอะไรเราอยู่ เดี๋ยวผมขอให้คุณโบ๊ทช่วยจัดภาพเป็นโครงให้เห็นชัดๆก่อนครับ ในมุมของโบ๊ทนะครับ ถ้าเราดูภาพรวมตลาดวันนี้ ผมขอแบ่งเป็น 3 ก้อนใหญ่ๆง่ายๆ คือหุ้นสหรัฐ หุ้นเอเชีย และฝั่งคริปโต แล้วค่อยคุยกันต่อว่าแบบนี้เรียกบูลรันได้แค่ไหน ก้อนแรกหุ้นสหรัฐ เมื่อคืนดัชนีหลักยังบวกต่อ ดัชนีที่เทียบเท่า S&P 500 ขึ้นอีกราว 0.5 ถึง 0.6%ไปยืนแถวแถวๆใกล้จุดสูงสุดตลอดกาล เหมือนกำลังจะทดสอบยอดเดิมใหม่อีกรอบ แรงเชียร์หลักยังมาจากเรื่องเดิมเลยครับ ตลาดเชื่อว่า Fed มีโอกาสสูงที่จะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือน December เพราะตัวเลขเศรษฐกิจฝั่งตลาดแรงงานเริ่มแผ่วลง ตลาดเลยตีความว่า Fed มีช่องให้ผ่อนเบรกดอกเบี้ยลงได้ ก้อนที่ 2 หุ้นเอเชีย เช้าวันนี้จริงไม่ได้เขียวทั้งกระดานครับ จะเป็นโทนแบบเขียวนิดแดงหน่อยมากกว่า ญี่ปุ่นยังพออาศัยบรรยากาศเสี่ยงจากฝั่งสหรัฐ rebound ต่อได้ แต่ฮ่องกงยังโดนกดจากความกังวลเศรษฐกิจจีนและหุ้น tech แกว่งลบประมาณ 1%ถ้าเราซูมย้อนไปดูกรอบ 1-3 เดือนที่ผ่านมา จะเห็นว่าดัชนีฝั่งสหรัฐ ยุโรปและเอเชียหลายแห่งยังยืนอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นอยู่ ภาพรวมตอนนี้เลยหน้าตาเหมือนขาขึ้นที่เริ่มสุกงอม มากกว่าบรรยากาศขาลงครับ ก้อนที่ 3 ฝั่งคริปโต บิตคอยน์เด้งแรงใน 24 ชั่วโมงล่าสุด ราคากลับขึ้นมายืนเหนือโซนประมาณ 93,000 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นราว 6%จากวันก่อน บ้างดัชนีราคาชี้ว่าตอนนี้ถือว่าอยู่แถวจุดสูงสุดนับจากกลางเดือนพฤศจิกายนเลยทีเดียว แปลเป็นภาษาคนเทรดง่ายๆ คือ แรงซื้อกลับรอบนี้ถือว่าแรงพอสมควรสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงฝั่งดิจิทัล สะท้อนว่า appetite เสี่ยงยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนครับ ฟังแบบนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า งั้นนี่มันก็คือบูลรันสิ หุ้นโลกก็ขึ้น คริปโตก็เด้ง งั้นเดี๋ยวผมขอชวนคุณโบ๊ทต่อเลยครับว่า ถ้ามองแบบสำนักข่าวห้องคิดใหญ่ เราจะใช้คำว่าบูลรันเต็มตัวกับภาพวันนี้ได้หรือยังครับ ถ้าให้ตอบตรงๆในแบบโครงนะครับ ผมมองว่ายังไม่ถึงขั้นบูลรันเต็มรูปแบบทั้งตลาดโลก แต่เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า รอบขาขึ้นปลายปีที่โหมดเสี่ยงเปิดแรงขึ้นมากกว่า 1. ฝั่งหุ้นสหรัฐกับตลาดหลักทั่วโลก โครงสร้างตอนนี้หน้าตาเหมือนรอบขาขึ้นปลายปีชัดเจน ดัชนีใหญ่ๆ ใกล้ทำจุดสูงสุดเดิม ความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยสูง และเม็ดเงินยังไหลเข้าหุ้น แต่เศรษฐกิจจริงยังมีจุดเปราะบาง ทั้งหนี้โลกที่สูงเป็นประวัติการณ์จีนที่ยังโตช้ากว่าที่หวัง และความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ที่พร้อมโผล่มาได้ทุกเมื่อ 2. ฝั่งเอเชียเองก็ไม่ได้อยู่ในโหมดแบบบูมทั้งแผง จีนกับฮ่องกงยังดูเหนื่อยทำให้ภาพรวมมันไม่ใช่บูลรันแบบขึ้นพร้อมหน้าทั้งทวีปจริง ๆ ภาพจริงจะออกไปทางแบบบางภูมิภาคเดือดแรง บางภูมิภาคยังอ่อนแรงและกำลังตามไม่ทันมากกว่า 3. ฝั่งบิตคอยน์และคริปโต การเด้งกลับไปยืนเหนือแนวต้านสำคัญคือสัญญาณว่าความอยากเสี่ยงยังไม่ตาย แต่ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่า เวลาราคาขึ้นเร็วในระยะสั้น มักมาพร้อมโอกาสย่อแรงได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะในช่วงที่มีเลเวอเรจในระบบเยอะๆ งั้นลองซูมจากภาพตลาดกลับมาที่ชีวิตจริงของเราๆบ้างครับ สมมติว่าคนดูวันนี้มีทั้งเม่าปีกอ่อน คนมีหนี้และคนทำธุรกิจเล็ก เราควรโฟกัสอะไรในรอบแบบนี้บ้างครับ คุณโบ๊ทช่วยจับเป็นโครงให้หน่อยได้ไหมครับ ได้เลยครับ ถ้าให้จับเป็นโครงสำหรับ 3 กลุ่มคนดู ผมมองแบบนี้ครับ 1. เม่าปีกอ่อนที่เทรดหุ้นกับคริปโต 2. คนมีหนี้บัตรหรือหนี้จิปาถะ และ 3. คนทำธุรกิจเล็ก สำหรับเม่าปีกอ่อนก่อนเลยครับ เขียวแบบนี้ไม่ใช่ใบอนุญาตให้ all in สิ่งที่อยากให้ถามตัวเองก่อนคือ 1. ถ้าตลาดเหวี่ยงลงอีกสัก 10-15%จากตรงนี้ พอร์ตเรายังนอนได้ไหม 2. ถ้าเราใช้เลเวอเรจอยู่ ถ้าโดนล้างพอร์ตรอบนี้ชีวิตนอกจอกราฟ เช่น ครอบครัว เงินหมุนรายเดือนจะสะเทือนแค่ไหน สำหรับคนมีหนี้บัตรหรือหนี้จิปาถะกลิ่น bull run มักมาพร้อมกับกลิ่นแบบอยากเอาเงินอนาคตมาเสี่ยง ก่อนจะเพิ่มความเสี่ยงผมว่าลองเช็ค 3 อย่างง่ายๆครับ มีเงินสดสำรองกี่เดือนของรายจ่ายจำเป็นหนี้ดอกแพงเราเริ่มจัดลำดับเคลียร์แล้วหรือยัง และเงินที่เราจะเอามาเสี่ยง ถ้าหายไปทั้งหมดจริง ๆ ชีวิตประจำวันเราจะกระทบไหม ส่วนคนทำธุรกิจเล็กต้องแยกให้ออกเลยครับว่า ข่าวตลาดโลกดีขึ้น ไม่ได้แปลว่าลูกค้าจะกลับมาใช้จ่ายทันที อาจใช้ช่วงที่ตลาดเสี่ยงเริ่มคึกคักนี้ เป็นจังหวะกลับมาทบทวนเงินสดของร้าน วางแผนลงทุนเล็ก ๆ ที่เพิ่มรายได้ระยะยาว และอย่าขยายต้นทุนถาวรเร็วเกินไป เพราะโลกยังมีตัวแปรเดายากอยู่เยอะครับ
ฟังแบบนี้จะเห็นว่าภาพวันนี้ถ้ามองจากมุมห้องคิดใหญ่ มันใกล้กับคำว่า รอบเสี่ยงเปิดแรงในขาขึ้น มากกว่าคำว่าบูรันเต็มตัวทั้งตลาดโลกนะครับ สิ่งที่ผมอยากชวนคิดก็คือ เขียวรอบนี้น่าจะเป็นสัญญาณให้เรากลับมาทำการบ้านมากกว่าสัญญาณให้วิ่งไล่ซื้อทุกอย่างที่ขยับ เลือกเสี่ยงเฉพาะส่วนของเงินที่เรายอมให้แพ้ได้โดยชีวิตจริงไม่พัง และจำไว้ว่าวินัยพอร์ตสำคัญพอๆกับการหาหุ้นเด่นหรือเหรียญเด้งเสมอครับ ก่อนจะจบตอนนี้ ผมอยากชวนทุกคนถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้เราอยากได้แค่กำไรจากตลาดรอบนี้ หรือเราอยากได้ชีวิตที่อยู่รอดยาวๆในตลาดกันแน่คำตอบของแต่ละคนจะกลายเป็นเข็มทิศของการเลือกเสี่ยงในรอบนี้เลยครับ